ครับโอ้
สวัสดีแม่ระดานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
บรรยากาศสดๆเลยนะคะ
โอ้ยน่าเนาะ
วันนี้แอดมินเดินมาถึงบ้านแม่ครูระดาเนาะ
ใช่ค่ะ
กับมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่ามินิวน้องนิวต้องตามแม่ครูตลอดนะ บางบางท่านก็พลาดไปกันหลายท่านเลยครับแม่งวดที่ผ่านมา
นั่นเลย
หกหกห้า
ใช่ไม่ได้กระดูกเนาะ
อืมครับแต่ผมมันกระดกหกหกห้าอยู่แม่ในช่องแต่ว่าเหตุผลที่ว่าพลาดก็คือว่า เอฟ ซี ไม่ได้ดู
โอ
พากันดูแต่
้
พากันดูแต่อันต่องวด
ไอหกสาม
ครับพากันดูแต่สามหกหกสาม
ใช่เลยลูก
ครับแต่ว่าก็มีท่านผู้ชมนี่ได้หลายคนเหมือนกันใช่ไหมครับแม่ ครับ เอฟ ซี ก็โทรหาเยอะเลยเนาะ
ใช่เขาก็ใช่บางคนก็ไม่ได้กลับหัวกลับหางบางคนก็ว่าอั้นซื้อไม่ได้ได้สิบบาทยี่สิบอย่างนี้นะเนาะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะงวดนี้ก็สู้ใหม่เนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับอืมก็สุดแล้วแต่บุญแต่กรรมของ
จ้ะ
เอฟ ซี แต่ละท่านเนาะแม่เนาะ
ใช่แล้วแต่ดวงจ้ะเนาะ
ครับ อืมครับ อืมปู่ย่าที่เห็นอยู่ด้านข้างนั้นอันนั้นใครเป็นคนซื้อมาถวายครับแม่
ปู่เทพอย่างนี้แม่พาปู่เทพเดินทางมาเมื่อวาน
โอ้ ครับ
ทีนี้ก็ว่าซื้อธูปแบบไหนแม่ก็ไม่เทียนแบบเทียนใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แม่ก็ไม่เคยได้ รู้ก็เลยพาปู่เทพขับรถไปเมือง ทีนี้ไปเห็นองค์ปู่นี่
อืม
ไม่รู้นะปู่เทพว่า เอาไปเลยแม่ครูปู่เทพยกขึ้นรถเลย
อ๋
ก็นี่แหละเป็น
อืม
อครับ
บารมีเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละพูดไม่ได้หรอกน้ำตาจะไหลจ้ะ
อืม ครับอ๋อมันคือว่าคุณแม่เห็นปั๊บรู้สึกถูกใจเลยใช่ไหมอ๋อ
ถูกใจเลยปู่เทพเลยว่าเอาขึ้นรถเลยแม่ครู ได้เอาไปบวงสรวงพร้อมเลยพรุ่งนี้บวงสรวงนะทีแรกว่า
อืมครับ อืม
ไหว้น้อยๆแต่เป็น เป็นบวงสรวงเลย
บวงบวงสรวงวันที่สิบนี่ใช่ไหมครับแม่โอ้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วแม่ก็จะรำบวงสรวง
ก็ อืมครับเหมือนปู่ท่าน
แล้วก็มีมีเอ่อ เอฟ ซี อยู่กทมเนาะ
อืม
จะมารำบวงสรวงเขาเป็นระดับอาจารย์เนาะ
ครับ โอ้ครับ
อ๋อค่ะ
นั่นเลยจ้ะ
มาร่วมในพิธีครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ จำได้เนาะแม่เนาะรอบนั้นตั้งเต็นท์ตั้งเต็นท์แค่อันเดียว วันนี้อ๋อสอง
สองวันนี้สิบ
วันนี้สิบ <chuckles> เยอะมากเลยนะครับผมแล้วคุณแม่ก็บอกว่าจะจุดประทัดด้วยจำได้เลยวันนั้นที่ว่าแอดมินมาถ่ายเนาะ
ปู่ปู่เทพว่ายังไม่ให้จุด
อ๋อค่ะ
อืมครับ
ปู่เทพว่าอย่าเพิ่งจุดเลยปู่เทพแกมีเซนส์อยู่เนาะ
โอ้ครับครับ
ค่ะ
ปู่เทพว่าให้ได้บ้านหลังโตก่อนเนาะ
อื
ถึงค่อยจุดแบบอลังเลยแบบ
ม
ค่ะ
โอ
ให้ลั่นไป้เลยอย่างนี้นะ
แม่ ค่ะ
ครับแม่เนาะ
ทำให้แต่ตอนนี้ปู่เทพว่ายังไม่จุดนะแม่ครูรัตดา
ครับครับผมก็เชื่อครูบาอาจารย์ดีกว่าเนาะแม่เนาะ
จ้า ใช่จ้าทำไงก็ต้องเชื่อปู่ครูบาอาจารย์จ้า
อืม ครับ
เพราะว่าท่านคือพ่อคนหนึ่งเนาะ
แล้ว ค่ะ
ครับครับ อืมทีนี้
พรุ่งนี้นี่คุณแม่จะทำพิธีข้างล่างใช่ไหมคะ
ทำข้างล่างลำข้างล่างจ้ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
แต่ทางนี้ก็จะมีผลไม้วาง
อ๋อ
ข้างล่างแล้วก็ปูแปดศอกอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับครับครับ คือว่าต้องทำข้างล่างเนี่ยเนาะแม่เนาะเพราะว่าอัน
ใช่ค่ะลูก
แขกมาเยอะ
แขกมาเยอะจ้ะก็นี่ไงโต๊ะเตียงก็วางให้เขาจับผ้าอะไรแล้วจ้ะ
ครับ ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ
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 อืม
กราบสักการะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะกับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่ได้มีปัจจัยช่วยแม่ครูเนาะ
ครับ
จ้ะใครที่ศรัทธาก็หลั่งเข้ามาอีกก็ได้เนาะเพราะว่าอาหารการกินเนาะมันก็ว่า เอฟ ซี มาเยอะ
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดพ่อพ่อแม่แม่อยากมาร่วมก็มาได้นะจ๊ะ
ครับผม
วันที่สิบนะคะ
อืม ครับ
ช่วงเช้าตั้งแต่แปดโมงเป็นต้นไปนั่นแหละจ้ะ
อืม แปดโมงเป็นต้นไปเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วย เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะมาร่วมงานพิธี
ใช่ค่ะ
อืม ครับผม
มีปัจจัยอะไรก็เนาะมาร่วม
ครับ ร่วมกัน ร่วมบุญกันเนาะแม่เนาะ
ร่วมบุญค่ะ
ค่ะ
อืม เพราะว่า อั่น ชาวบ้าน
ก็เชิญร่วมได้นะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรคุณแม่ให้นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผมอืม แล้วก็ชาวบ้านแถวนี้นี่ก็มากันเยอะเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าแถวนี้นี่รู้กันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับแนวทางของคุณแม่
เมื่อเช้าเอ่อมาช่วยยกเต็นท์คนเยอะมากก็ทำกับข้าวให้เขาทานเนาะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ใช่เช้ามาเลยมาตั้งแต่มืดมืดน่ะคือเขาเมตตาเขาสงสารแม่ครูเนาะ
ครับ อืม ครับผม
ตัวคนเดียวหันซ้ายหันขวาเนาะเ
ครับ
ค่ะ
ขาได้ยินงั้นเขาก็มาระดมกำลังกัน
อืมครับ
ใช่จ้ะ
ไม่แน่อาจจะเจอ
ขอบคุณ
ครับ
ญาติธรรมทุกท่านที่ได้มาช่วยยกเต็นท์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอขอบคุณไปทางช่อง YouTube เนาะค่ะ
ครับ
ของลูกนิวพารวยลูกน้องพารวยแม่ดวงพารวยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม ไม่แน่อาจ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยากมาร่วมงานบวงสรวง
ครับ
ในวันที่สิบก็อัญเชิญมาได้นะคะยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ครับ ครับแม่
ถึงบ้านเล็กๆเนาะ
ครับ
ก็เนาะอย่ารังเกียจเนาะ
ครับผม
ให้เมตตาให้ศรัทธา
ครับ
ให้รักแม่ครู
ครับ อืม
คนนี้ไปนานๆนะจ๊ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ศรัทธากันไปนาน ๆ เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยกัน
ไปด้วยกันจ้ะ
ครับจะผิดจะถูกก็ขอให้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
จะผิดจะถูกใช่ค่ะ
เนาะแม่เนาะ
แต่ว่าแนวทางของแม่นี่ สาม งวดติดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้เป็นงวดที่
อืม
สี่ นะคะท่านผู้ชม
งวดนี้เป็นงวดที่ สี่
ค่ะ
ไม่แน่ปู่ท่านอาจจะให้เปิดให้สร้างแล้วก็ได้เนาะแม่เนาะ
ใช่
ปู่ท่านเปิดทางให้แล้วนะครับผม
ใช่
ทำไมคุณแม่ถึงว่าจะทำพิธีเป็นวันพฤหัสวันที่ สิบ ครับแม่
ก็ได้ฤกษ์ได้ยามถือว่าวันวันพฤหัสวันที่สิบวันพระถือว่าเป็นวันดี
อ๋อ เป็นวันดี
เก้าดีสิบดีค่ะ
อ๋อครับ
แม่ถือแบบนี้วันพฤหัสบดีก็มีแต่สิ่งดีๆ
อืมครับ
วันพระก็ดีอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม ซ้ำเติมไหมครับแม่
ฝันจ้ะ
โอ้
ค่ะ
ครับ ขออนุญาตถามความฝันหน่อยครับ แม่ฝันในลักษณะไหนครับ?
ก็ฝันว่าเสียงปู่นั่นแหละ
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม ฝันคล้าย ๆ กับงวดก่อนที่บอก เก้าเก้าห้า หกหกห้า
ใช่ค่ะนี่คือห้าหนึ่งแม่บอกไปเลยจ้ะ
ใช่ไหมครับแม่ อ๋อ
ห้า
อืม
ครับ
หนึ่ง
ค่ะ
ผม
เสียงแก่ห้าหนึ่งอย่างนี้นะ
ยังไง ยังไงนะครับแม่
ห้าหนึ่ง
อุ๊ย เสียงสั่นด้วยใช่ไหมคะแม่?
อ๋อครับผม
ใช่
อืม
ก็ไม่รู้ยังไงเนาะแต่ว่าเราวันที่สิบเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
นั่นแหละจ้ะ
อันนี้เป็น
เหมือนงวดก่อนก็เนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขทูปไม่มาก็โค้งสุดท้าย
ครับแม่
จ้ะ
อืม ก็คือว่าในลักษณะที่ปู่ท่านมาบอกเนี่ย กระซิบคล้าย ๆ กับของโค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
งวดก่อนก็
ห้าหนึ่งก็คือทะเบียนรถเนาะไม่ออกงวดก่อนเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
นั่นแหละจ้ะ
อืม ครับ เหมือน
ห้าหนึ่งก็ก็เป็นห้าเจ็ดกระดูกด้วยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ครับแม่ครับ
จะฝากไปห้าเจ็ดด้วยนะ
ครับ ห้าหนึ่งห้าเจ็ด เนาะแม่เนาะ
ห้าเจ็ดก็เคยเห็นกับไข่พญานาคพูดตรงๆเถอะจ้ะ
อ๋อ ครับ
แม่ก็เลยลงช่องลูกนิวไปเลยไข่พญานาค
อ๋อตอน
อ๋อห้าเจ็ด
ใช่เห็นห้าเจ็ดงวดก่อนเห็นเก้าห้า
อ๋อ อ๋อ งวดก่อนเห็น เก้าห้า
ใช่ค่ะแล้วก็ฝัน
อ๋อ ครับ
ได้เก้าเก้าห้าเนาะ
ก็เลยฝันย้ำอีก
ใช่ค่ะ
อืม ครับ อันที่ว่าคุณแม่เห็นที่ไข่พญานาคเนี่ย เพิ่งเห็นใช่ไหมแม่
ค่ะเห็นไม่เห็นสองวันแล้ว
อ๋อ ครับผม
ก็เลยลูกมาแม่ก็เลยปล่อยเลยจ้ะ
อ๋อ ครับ ห้าหนึ่งห้าเจ็ด
ใช่ค่ะกลับด้วยนะคะ
ปู่มา ครับผม อืมครับ
ไปล่างไปบนเนาะ
ครับแม่
อย่าอย่าอย่าแบบคือเก้าเก้าห้าก็ตรงไม่ซื้อสองตัวไม่ล่างไม่บนมันก็เนาะ
ครับแม่อืม
นั่นเลยลูก
บ่มีบ่ปากกาแดง
ก็คือว่าซื้อแนวทางนี่ต้อง
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาปากกาให้
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะแม่ <chuckles>
อืม อืม ครับผม ก็คือว่าปู่ท่านนี่มาย้ำในลักษณะของงวดที่ผ่านมา ที่ว่าปู่บอก เก้าเก้าห้า เก้าเก้าห้า สามครั้งใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะนี่มาบอกว่าห้าหนึ่ง
อืม
โอ้ ตอนนี้กำลังยกเต็นท์กันนะคะ
ยกเต็นจะจับผ้าร้อนจ้ะ
<chuckles> อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ตอนนี้กำลังยกเต็นท์เลยเนาะแม่เนาะโอ้
ใช่ค่ะ
บรรยากาศกำลังครึกครื้นเลยเนาะแม่
ค่ะ
ครับผม อืม ครับ
ก็คือมีชาวบ้านมาช่วยเยอะเลยเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
และ และที่เขามากระซิบบอก
อืม
ห้าหนึ่ง นี่เป็นความฝันหรือว่าได้ยินคะแม่
ความฝันหลับหลับตื่นตื่นแม่ไม่ค่อยได้นอนเมื่อคืนยิ่งแต่ไม่ได้นอนอย่าว่าบ่นแต่ว่าเรื่องนอนเลยเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
คือไม่ได้นอนจริงๆเมื่อคืนนี้นะ
ครับแม่ ครับ
สว่างคาตาเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ ครับ อืมน่า
เทิงสิจัดงานพร้อมเนาะค่ะแม่
ใช่ก็คิดด้วยอะไรด้วยเนาะจีปาถะแล้วก็แม่ก็ให้พลิกตัวทั้งคืน
ครับ ก็ตอนนี้กำลังยกเต็นท์อยู่ ก็เสียงดังหน่อยก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมเนาะ ก็คือว่าบ้านแม่ครูลดานี่ครื้นเครงมากเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากมาร่วมงานนะครับผม สามารถเดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ ตำบลอะไรครับแม่
ตำบลสนวน
ตำบลสนวน อำเภอฮะ
บ้านแซะซอ
อืม บ้านแซซอ
หมู่สี่ตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ครับ ครับผม
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากมาก็ขออยากมาร่วม
ครับ อยากมาร่วมพิธีเนาะแม่เนาะ
พิธีบวงสรวงที่บ้านแม่ครูทิติรัตน์วงเล็บลัดดานะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
นั่นเลยค่ะก็อัญเชิญมาร่วมได้นะคะ
ครับ
แม่ครูยินดีต้อนรับจ้ะ
ครับ อืม วัน วันพฤหัสที่สิบนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มทำพิธี แปดโมงถึงเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม ครับ ทีนี้ คุณแม่คิดว่าคนที่มากระซิบบอก ห้าห้าหนึ่ง เนี่ย เป็นคนเดียวกันกับที่บอกในงวดที่แล้วไหมครับแม่?
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คนเดียวกันนั่นแหละจ้ะ
ครับผม
เสียงเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
เสียงเหมือนกันเลย
อ๋อ ครับผม เสียงคล้าย ๆ กันเลย
ค่ะ
ก็คือว่าหลัง บอก บอกก่อน ก่อนที่จะได้รูปปั้นปู่กับย่ามาใช่ไหมครับแม่?
บอกก่อนค่ะรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาได้มาเมื่อวานไปซื้อเทียนใหญ่เพื่อจะเอามาจุดทำพิธีบวงสรวง
อ๋อ อ๋อ ครับ
พอดีเห็น
ครับ
เห็นก็เลยมองหน้าครูบาอาจารย์ปู่เทพเนาะ
ครับ
พาไปซื้อ
ครับ
ทีนี้ปู่เทพว่าเอาเลยแม่ครูบารมีของแม่ครูแล้วเลยได้เอาไปวางบวงสรวงเลย
อืม อ๋อ ครับ
อย่างนี้นะคะ
อืมครับ เหมือนกับได้ปู่ได้ย่านี่มาประดับบารมีเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะไม่เคยคิดไม่เคยฝัน
ครับผม
ค่ะ
อืมครับ
จ้ะ
ครับ
แล้วปู่ฤาษีนี่โทรมาหาแม่ไหมคะ
โทรมาค่ะ
อืม ครับ
โทรมาก็ได้เลขเดียวกัน
อ๋
ค่ะ
ว่าแม่ครูไปฝันว่าเห็นแม่ครูน่ะไปไปแล้วก็ปู่ปู่น่ะท่านถามว่าท่านแม่งวดนี้น่ะได้ตัวไหน
อ ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ก็ว่าแม่ครูน่ะบอกว่าห้าหนึ่งแล้วเลขน่ะมันเข้ากัน
อ๋อครับ
ค่ะ
อ๋อ ครับแม่
จ้ะ แล้วมีแม่
อืม
เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงโทร
ครับ
ค่ะ
มาว่าฝันดีมาก
อ๋อ ครับ
ว่าเลขเข้าแล้วแม่ครูเลขเข้าแล้ว
ครับ
ค่ะ
เขียนใส่มือไว้น่ะ
อ๋อ ครับ สาธุนะครับผมเนาะ
อืมค่ะ
ก็ไม่รู้ยังไงเนาะ
ครับแม่
ความฝันเนาะจ้ะ
ครับ
เป็นแนวทางนะคะพ่อพ่อ
ครับ
ค่ะ
แม่แม่ เอฟ ซี เหลือวันรอรอชมวันเอ่อบวงสรวงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับแม่
แล้วก็จะมีวันที่สิบห้าโค้งสุดท้ายอะไรอีกหรือเปล่ายังไง
ครับไม่
ค่ะ
นั่นแหละจ้ะ
แน่ปู่ท่านอาจจะมาย้ำ ย้ำคุณแม่นะครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะยังไงก็ให้โทรมาถามแม่ครูเอาเนาะ
ครับ
ถ้าแม่ครูไม่รับสายก็โทรมาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
อืมครับหรือ
หรือว่าดูทางช่อง
ค่ะ
ดูในช่องก็ได้เนาะแม่ครูเนาะ
ก็ได้เนาะบางเทื่อแม่บ่ไหว
ใช่ดูในช่องด้วยก็ได้จ้ะ
ครับ เพราะว่า
ต้องมาโค้งสุดท้ายอีกแล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับผม ปู่
เพราะว่าโค้งสุดท้ายนี่แม่นเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละจ้ะ
ครับ
อืม
นั่นแหละจ้ะ
อืมนะครับผม ถ้าเกิดว่าแม่ครูก็อาจจะติดธุระอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งดูคนป่วยนะครับผม แล้วก็ดูคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงเนาะ
ใช่
ถ้า ถ้าไม่ ไม่เป็นการรบกวน อยากให้ท่านผู้ชมดูในช่องสำหรับแนวทางของ
ดูในช่องค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาตามแต่เช้านะคะ
อืม ครับ
วันวันที่สิบห้านะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าเรามาตามสิบห้าแล้วสิบหกแม่มีความฝันดีเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาตามให้กับท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะเนาะพี่นิว
ครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นก่อนหน้านั้นเนาะ ปู่ท่านจะมาย้ำตอนไหนก็ไม่สามารถรับรู้ได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละจ้ะ
ครับ ครับ ทีนี้ขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยครับ ปู่ฤาษีเนี่ย เป็น เป็นใครอะไรยังไง ทำไมถึงฝันเกี่ยวกับคุณแม่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
คือโทรมาก็พูดเรื่องความฝันให้ฟังอย่างนี้นะ
ครับแม่
จ้ะ ต่อตั้งแต่ต่องวดเลยนะท่านฝันว่าท่านได้มาบ้าน
อ๋อ ครับ
ได้มาบ้านแม่แล้วท่านได้มาจับ เตะทะเบียนรถ
อ๋อครับ
ท่านก็บอกว่าถ้าไม่สามห้าหนึ่งก็แปดห้าหนึ่ง
อ๋อ
ทีนี้คืนที่สองท่านฝันว่าแม่ครูไป
ครับ
ท่านอธิษฐานว่าให้ฝันเห็นแม่ครูก็เลยแม่ครูว่าถ้างั้นก็ให้ได้หวยได้เลขนะพ่อได้เป็นแนวทาง
อืม ครับ
งวดก่อนก็ท่านฝันว่าแม่ครูไปบอกว่าพ่อหวยแม่ครูออกห้าเก้าเก้าห้า
อ๋อ ครับผม
โค้งสุดท้ายวันที่สิบห้าคืนวันที่สิบห้านะ
ครับ
ค่ะ
หกโมงครึ่งโทรมาบอก
อืมครับ
หวยออกห้าเก้าตรงมากเลย
อืม ครับผม
แล้วงวดนี้ฝันคืนที่สองว่าแม่ครูไป
ครับ ครับ
ท่านถามว่าท่านแม่ได้หวยตัวไหนงวดนี้แม่บอกว่าห้าหนึ่ง
อ๋อครับ
แล้วก็แม่มาฝันอีก
อืม ครับ
ว่าเสียงคนแก่มาบอกว่าห้าหนึ่งอย่างนี้น่ะ
ปรากฏว่าเลขออกมาตรงกันเลย
ก็นั่นแหละแม่ก็เลยว่าแต่แม่แม่
อืม ครับ
เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงน่ะ
ครับ
โทรมาบอกว่าเลขเข้าแล้วก็ไม่รู้ยังไงเนาะเป็นแนวทางเนาะพ่อพ่อแม่แม่
อืมครับเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เอฟ ซีคะโปรดพิจารณาเนาะ
ครับ ครับแม่
ในการรับชมจ้ะ
ครับ มันแปลกตรงที่ว่า ในที่ปู่ฤาษีท่านเห็น นิมิตเห็นในความฝันน่ะ ก็คือคนที่ไปบอกเป็นหน้าแม่ครู หรือว่าเป็นแม่ครูลดานี่แหละครับที่ไปบอกเพื่อน
ค่ะ ใช่พี่ชายฝันเหมือนกันก็ว่าแม่ไปโบกเลยเหมือนเหมือนกับพ่อปู่ฤาษีนี่แหละจ้ะ
อ๋อครับ อือ คล้าย ๆ กันเลย
ใช่ค่ะ
อืม ครับ ส่วนตัวแอดมินคิดว่าอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันแต่ชาติปางก่อนก็ได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับผม ไม่งั้นก็คือไม่ฝันเกี่ยวกันนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็คือว่าเห็นเป็นแม่ครู
ครูบาอาจารย์ของแม่ก็ฝันว่าแม่ไปบอกว่าห้าห้าเก้าว่าแม่ครูหวยแม่ครูเข้าอีกแล้วงวดนี้ก็มาห้าเก้าจริงๆด้วย
อืม
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าคนเดียวที่ฝันเกี่ยวกับแม่ครูนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ค่ะนั่นแหละจ้ะ
ก็คือว่าฝันเกี่ยว
รอดูว่าพี่ชายเขาจะฝันไหม
ค่ะ เขาฝันหรือยังคะแม่ ยังไม่ฝันเลยใช่ไหมคะ?
ยังยังยังเลยเดี๋ยวยังไม่ได้ถามเขาก็ดูก่อนแต่แม่ครูไม่เคยได้นอนอย่างนี้น่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าได้นอนถ้าฝันน่ะเหมือนกับว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นอย่างนี้น่ะ
อืม
ครับ
เหมือนวูบไปแป๊บหนึ่งซี้บ่คะแม่
จ้า
ครับ อ๋อ ครับ ขอ ขออนุญาตถามแม่ครูก่อนครับ อืม แม่ครูนี่ <clears throat> เมื่อก่อนนี้ก็เป็นคนแบบพอที่จะมีฐานะขึ้นมาหน่อยนิดหนึ่งใช่ไหมครับแม่ครู
เยอะเลยแหละ
อ๋อครับก็
นั่นบ้านแม่
อ๋อ ก็คือว่ามี มีฐานะใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะ
ครับ อืม ครับ ที่ไปที่มาของแม่ครูนี่ก็ ก็คือว่าโดนเขาโกงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ครับก็คือ
มีแต่คนโกงมีแต่คนหลอกเนาะเราคนซื่อไง
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
พูดไปก็มันเป็นอดีตเนาะ
ครับแม่
ค่ะ
สู้ไปข้างหน้าเนาะ
ครับ อืม ก็คือเหตุ
เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะนับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ใหม่เนาะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ก็เลยเป็น เป็นสาเหตุที่คุณแม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็ผมของคุณแม่ก็ได้เกิด
มาเป็นตอนอยู่ตรงนี้
อืมครับผม
อืมค่ะ
ใช่
คุณแม่มาอยู่นานไหมคะ ถึงถึงเป็น
มาอยู่ปีหกห้าผมก็เป็นปีหกห้าก่อนก่อน
อืม
อืม
วันเข้าพรรษา
ค่ะ
อ๋อ ครับผม
มาอยู่นี่ได้ประมาณสอง
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่ลัดดานะครับประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปูมากระซิบใส่หูนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หรือว่าจะกันไว้นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ท่านผู้ชมที่เขามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเรื่องสำหรับความฝันของคุณแม่ลัดดานะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภขอให้โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ